สวัสดีครับ พบกับ Car of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ขั้นตอนการดูแลรถยนต์เบื้องต้นแบบง่ายๆที่คุณต้องรู้ หนึ่ง เช็คน้ำมันเครื่อง ตรวจดูอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง และสังเกตดูว่าระดับน้ำมันเครื่องอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่ เพราะหากระดับต่ำหรือสูงกว่ากำหนด เครื่องจะมีปัญหา นอกจากนี้ควรตรวจดูด้วยว่า มีรอยรั่วซึมจากปั๊ม power ฝาครอบวาล์วและจานจ่ายหรือไม่ สอง เช็คน้ำมันเกียร์ ควรตรวจเช็คอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง หรือถ้าไม่มีเวลาก็เดือนละครั้ง เพราะหากปล่อยให้น้ำมันเกียร์แห้งจนเกียร์พัง คุณจะร้องไม่ออก โดนค่าซ่อมบานตะไทแน่นอน สาม เช็คน้ำมันเบรก ระดับของน้ำมันเบรกควรอยู่ระหว่างขีดมิลกับแม็ก ถ้าจะให้ดีที่สุด ควรแตะระดับแม็กไปเลย ที่สำคัญ อย่าปล่อยให้น้ำมันเบรกขาดหรือแห้งเด็ดขาด เพราะนอกจากระบบเบรกจะเสียแล้ว ยังอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตขณะขับขี่อีกด้วย และควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกทุกๆ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร สี่ เช็คน้ำมันพวงมาลัย power ควรตรวจเช็คอย่างน้อยเดือนละครั้ง และสามารถเช็คได้ในขณะที่เครื่องยังเย็นอยู่ นอกจากนี้ระดับน้ำมันพวงมาลัย power ที่ถูกต้อง ควรอยู่ระหว่างขีดบน max และขีดล่าง min ไม่ควรเติมเกินขีดบนสุด และไม่ควรปล่อยให้น้ำมันต่ำกว่าขีดล่างสุด ไม่งั้นอาจทำให้ระบบ power พังหรือเสียหายได้ ห้า เช็คน้ำมันคลัตช์ ตรวจดูว่าน้ำมันต่ำกว่าขีดที่กำหนดหรือไม่ และระดับน้ำมันคลัตช์ควรอยู่ที่ระดับแม็กเท่านั้น หากพบว่าระดับน้ำมันลดต่ำลง ให้รีบนำรถเข้าอู่ หรือศูนย์บริการทันที ทั้งหมดนี้คือสิ่งจำเป็นที่จะต้องตรวจเช็คให้เรียบร้อย อย่าปล่อยปละละเลยเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นอาจทำให้เสียเงินซ่อม ทั้งๆที่ไม่จำเป็น นอกจากนี้หากหมั่นตรวจเช็คบ่อยๆ ก็จะทำให้เกิดความชำนาญ และมันก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณ ที่คุณสามารถทำได้ด้วยตนเอง ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง ขั้นตอนการดูแลรถยนต์เบื้องต้นแบบง่ายๆ ที่คุณต้องรู้ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ